ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้มีกล้อง ไอ พี Vstarcam C ยี่สิบสี่ S โมเดลใหม่มารีวิวให้ชมนะครับ ตัวนี้เป็นกล่องใหม่ล่าสุดที่ออกปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ จะเป็นกล่องสีดำ ตัวนี้มาจาก Official นะครับ สังเกตด้านข้างนะครับ เขาก็จะมีฟังก์ชันที่เขียนเอาไว้ เป็น C ยี่สิบสี่ S มี Serial ตัวนี้เป็นฟังก์ชันทั้งหมดก็ฟังก์ชันคล้ายๆเดิมนะครับ สามารถที่จะตรวจสอบ Detect ใส่ Memory Card เชื่อมต่อ Wi-Fi คุยโต้ตอบหมุนอะไรพวกนี้ก็ทั่วๆไปเป็นฟังก์ชันมาตรฐานของรุ่นนี้ สมัยก่อนเป็นกล่องฟ้าขาว ตอนนี้ก็เป็นกล่องสีดำนะครับ จุดเด่นของเขาก็คือสามารถเชื่อมต่อกับแอป iPhone ได้ สามารถที่จะมอนิเตอร์เด็กติดที่บ้าน มอนิเตอร์คนแก่ติดที่ช็อปติดที่บริษัทได้หมดเลย ตามนี้นะครับ กล่องก็ เท่าเดิมแต่เปลี่ยนโมเดลเปลี่ยนสีนะครับ ด้านบนก็จะมีโลโก้ Vstarcam อยู่ตรงนี้เล็กน้อยนะครับ มาดูกันว่ารุ่นใหม่ในกล่องเขามีอะไรบ้าง ตัวนี้เขาจะมีตราสัญลักษณ์ใหม่ User Manual ตัวนี้เป็นแอป OCam ติดจริงๆแล้วรุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อกับแอป iPhone ได้อยู่นะครับ สังเกตคู่มือหลายๆอย่างจะเชียร์ไปทางแอป OCam นะครับ แต่ผมไม่ชอบแอป OCam ค่อนข้างยุ่งยาก แล้วบางทีมันมีโฆษณาด้วยนะครับ มีคู่มือภาษาไทยนะครับ ตามนี้เลย ค่อนข้างโอเคเวอร์ชั่นใหม่ คู่มือ คู่มือภาษาไทยเป็นสีด้วยนะครับ เขามี warranty card มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ให้เราจด serial number อะไรพวกนี้ไว้ แล้วก็มีเขียนเล็กน้อยว่า ครอบคลุมจุดไหนบ้างนะครับ บางทีของพวกนี้ก็ เขียนไว้ก็ดีแต่ผมไม่สนใจนะครับ ผมไม่ค่อยสนใจ warranty พวกกล้องพวกนี้เท่าไหร่ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ แล้วก็ ส่วนที่เป็นไดอะแกรมโครงสร้างของเขาว่าเชื่อมต่อยังไงนะครับ ลักษณะส่วนประกอบโมเดลนี้หน้าตาแบบนี้ก็เป็นโมเดลเก่านะ ส่วนประกอบภายในอาจจะถูกเปลี่ยนใหม่บางส่วน แต่หน้าตาเขาเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับ ในกล่องมีอะแดปเตอร์มาให้ เป็นรุ่นประหยัดไฟนะครับ ปกติแล้วอะแดปเตอร์ตัวนี้ก็จะเป็น ห้าโวลต์ หนึ่ง แอมป์ ตอนนี้เพิ่มเป็น ห้าโวลต์ หนึ่งจุดสอง แอมป์ โมเดลใหม่กินไฟมากขึ้นนะครับ แต่ก็เป็นไฟ ห้าโวลต์ อยู่นะครับ เป็น สายไมโคร ยู เอส บี นะครับ แบบนี้นะ ปกติแล้วมีหลายแบบ ที่เป็นแบบไมโคร ยู เอส บี ก็ดีจะได้เสียบ power bank ได้นะครับ สามารถเอาสายชาร์จมือถือมาเสียบก็ได้ แล้วก็ตัวนี้เป็นสายแลนครับ รุ่นนี้มีสายแลนมาให้ แล้วก็มีน็อตกับพุกนะครับ มี คิว ซี ผม ค่อนข้างโอเคกับขาตั้งแบบนี้ มันสะดวกดีแต่มันอาจจะดูไม่สวย แต่ใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็ จะเป็นตัวกล้องละคราวนี้ อ่า นี่นะครับ มาดูกันว่าหมดหรือยังหมดแล้วครับในกล่อง ตัวกล้องนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ robot นะครับ ตามนี้เลย เหมือนที่ผมซื้อล่าสุดเลยนะ เข้าใจว่ากล่องอาจจะต่างกันเฉยๆ ต่างกันที่สีของกล่อง มีกันรอยตรงนี้มาให้ด้วยนะครับ เขาแปะสติกเกอร์ ป้องกันเลนส์มาให้ด้วย ก็โอเค สวยดีนะครับ ส่วนประกอบด้านหลังเป็นพอร์ต ดี ซี ห้าโวลต์ Micro ยู เอส บี มีเสาหนึ่งเสา เสียบแลนได้ ผมชอบตรงเสียบแลนได้นี่แหละครับ แล้วก็มี Serial Number อยู่ด้านล่าง ตรงนี้ขันน็อต มีหมุดกันลื่นครบเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับ ทดสอบเชื่อมต่อครับ เสียบไฟ เอ ซี นะครับ แล้วก็เสียบ Micro ยู เอส บี เข้าไป ทั่วไปนี่แหละครับ อ่า โอเค ก็จะมีไฟแดงขึ้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นไฟแดงนะ สักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มบูตเริ่มหมุนนะครับ รุ่นนี้หมุนช้าหน่อย แต่ตอนเชื่อมต่อเขาเนี่ยเชื่อมต่อได้เร็ว เรา refresh ในแอป iPhone เขาก็เชื่อมต่อแล้ว รู้สึกว่าเขาออกแบบมาได้ดีนะครับ บางทีรุ่นอื่นๆเนี่ยเชื่อมต่อค่อนข้างนานในแอปเนี่ยกว่าจะเชื่อมกันได้ แต่ตัวเนี้ยเราเปิดปุ๊บเขาก็เชื่อมต่อแล้ว smooth ดีนะครับ โอเค ในการเชื่อมต่อก็ต้องเชื่อมต่อกับ Wi-Fi สองจุดสี่ นะครับ ผมจะเชื่อมต่อกับ MacMan นะครับ ซึ่งต้องเป็น สองจุดสี่ เท่านั้นนะครับ คลื่น ห้าจี ไม่ได้กล้องราคาระดับนี้ ผมจะเชื่อมต่อมือถือกับ MacMan ยี่สิบสี่ ตัวนี้เป็น Wi-Fi สองจุด สี่นะครับ
Please use app to configure Wi-Fi.
รอสักครู่ครับ โอเค หลังจากนั้นเข้าไปที่แอป iPhone ครับ กดเครื่องหมายบวก แล้วก็ง่ายสุดคือสแกน คิว อาร์ Code เลยครับ โอเค มาแล้ว ยืนยันต่อไปเชื่อมต่อ Wi-Fi ครับ ถ้าไม่ขึ้นแบบนี้ต้องกรอกเอง แต่ถ้า
Please use app to configure Wi-Fi.
มือถือเชื่อมต่อ Wi-Fi อยู่ ที่เป็น Wi-Fi สองจุดสี่ เขาจะขึ้นมาให้เลยนะครับ ตกลงยืนยัน เอากล้องสแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้ครับ
Wireless is connecting, please wait. Wireless connection succeeded.
โอเค เชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วครับ โมเดลใหม่ของปี สองพันยี่สิบสี่ จะเป็นการเชื่อมต่อโดยการสแกน คิว อาร์ Code โดยกล้องนะครับ วิธีนี้มันจะ smooth กว่าใช้คลื่น อัลตราโซนิก หรือว่าใช้การเชื่อมต่อโดยการเชื่อมต่อ Wi-Fi Hotspot นะครับ โอเค มาแล้ว เสร็จแล้วครับ โอเค อ่า ตัวนี้ภาษานี้เป็นเพราะว่ามือถือผมเป็นภาษาไทยนะครับ ตอนนี้ก็เชื่อมต่อแล้วครับ ตัวนี้นะครับ อ่า นี่นะ สามารถที่จะดูข้อมูลได้ค่อนข้างชัด สังเกตดูกล้องตรงนี้ก็มีเมนูเหมือนเดิมครับ มี เอ ไอ มี Cloud มีดู Memory Card แล้วก็ตั้งค่าครับ น่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ สำหรับตัวนี้เป็นกล้องสามเมกนะ สามารถที่จะโชว์วันเดือนปีเวลาตรงนี้ได้ครับ โมเดลใหม่เนี่ยตัวหนังสือเขาจะเล็กลง ถ้าเป็นโมเดลเก่าเนี่ยตัวหนังสือจะใหญ่ๆอยู่ข้างล่างนะครับ ดูเหมือนเขาออกแบบปรับมาเล็กน้อย ด้านล่างมีถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ กดพูด ฟังเสียงแล้วก็ปรับ preset นะครับ เหมือนเดิมซูมได้ที่เป็นดิจิตอล แล้วก็การตั้งค่าครับ ตั้งชื่อกล้องได้นะครับ แล้วก็เป็นอุปกรณ์ยอดนิยมก็คือเอากล้องขึ้นมาบนสุดนะครับ แล้วก็ตั้งค่ารูปและเสียง ตั้งอินฟราเรดนะครับ แสดงเวลาเขาเป็น auto มาเลย ความสว่างนะครับ แล้วก็ให้กล้องหมุนระดับเสียงอ่าตามนี้เป็น default นะครับ ดูเหมือนไม่ต้องตั้งค่าอะไร default มาก็ดีอยู่แล้วนะครับ เอ ไอ แล้วก็สัญญาณเตือนภัยครับ ตอนนี้ใกล้แปลมาจาก close นะครับ ตอนนี้ปิดอยู่ ถ้าคุณต้องการให้ติดตามมนุษย์อะไรพวกนี้ก็เปิดใช้งานตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นจากใกล้เนี่ยเป็นจับความเคลื่อนไหว หรือจับบุคคลตามนี้ เหมือนเดิมเป๊ะเลย รหัสผ่านตรงนี้เชื่อมต่อเครื่องบันทึก เอ็น วี อาร์ ได้ ผมทดสอบแล้ว และผมใช้อยู่หลายตัวนะครับ คุณสามารถที่จะตั้ง password ตรงนี้แล้วก็ไป add กล้องตัวนี้เข้าในเครื่องบันทึก เอ็น วี อาร์ ได้เลย รุ่นนี้เชื่อมต่อได้แน่นอนนะครับ ยืนยันเพราะว่าผมใช้อยู่ ห้าถึงหก ตัวที่บ้านนะครับ ผมซื้อรุ่นนี้มาอีกเพราะว่ามันค่อนข้างนิ่งครับ ยังไม่เสียสักตัวเลยตั้งแต่ใช้มารุ่นนี้ตั้งแต่รุ่นเก่าเลยนะครับ รู้สึกว่าทุกอย่างมันลงตัวดี รุ่นอื่นๆเนี่ยมีเสียล่าสุด Vstarcam เพิ่งเสียไปตัวแรกก็คือ ซี เอส ห้าห้าศูนย์ นะครับ ตัวใหญ่ๆ ผมทำอะแดปเตอร์ไหม้นะครับ เข้าใจว่ามันร้อนแล้วมันพานทำให้กล้องพังไปด้วยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเราซื้อตัวนี้มาแทนนะครับ ผมเชื่อว่า ซี ยี่สิบสี่ เอส น่าจะทนทานกว่า การเก็บบันทึกบนคลาวด์ก็ได้ ตั้ง Wi-Fi ที่นี่ก็ได้ โอ้ เร็วดีนะครับ โหลดพรึบเลย แล้วก็ตั้งค่าบันทึกครับ ใส่ Memory Card เข้าไปนะครับ การใส่ Memory Card ก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่บริเวณนี้ เสียบ Memory Card เข้าไปเลย สามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมเคยทำเอาไว้ให้ก็ได้เป็นวิธีการใช้งานวิธีการตั้งค่า ให้ส่องดูทองแดงครับ ส่องเข้าไปในช่องเนี้ยจะเห็นว่าทองแดงมันขึ้นมาด้านหน้ากล้องนะครับ แสดงว่าคุณต้องหันทองแดงของ Memory Card เสียบเข้าไปโดยที่ทองแดงหันไปหน้ากล้องนะครับ สังเกตดูตรงนี้คุณก็เห็นละว่าทองแดงมันโผล่ขึ้นมาแบบไหนนะครับ แล้วก็ช่องนี้เป็นช่อง reset นะครับ เล็กๆตรงนี้ ใช้เข็มจิ้มซิมมากดค้างเอาไว้ reset นะครับ มี speaker อยู่ตรงนี้ส่งเสียงได้คุยโต้ตอบได้นะครับ มีอินฟราเรดรุ่นนี้มีอินฟราเรดนะครับ แต่จะไม่มีไฟแสงขาวนะ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการเอาไปไว้ในที่มืดเนี่ย มันจะเป็นขาวดำอินฟราเรดอย่างเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการให้เปิดไฟส่องแสงได้เนี่ย ก็เป็นรุ่นอื่นนะครับ ที่มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย ซี เอส หกสิบสี่ ก็ได้ หกสิบเก้า ก็ได้ หรือรุ่นอื่นอีกเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ผมเอามาใช้ในบ้าน ตัวนี้กันน้ำไม่ได้นะ ใช้ใต้ชายคาได้ ซึ่งผมเนี่ยเปิดไฟไว้ตลอดเวลา ผมจะตัวนี้มาส่อง เพราะว่ามันนิ่งกว่านะครับ ก็เลยไม่ได้จำเป็นต้องเปิดแสงขาวอะไรนะครับ แล้วก็ถัดไปในส่วนของเฟิร์มแวร์ครับ อัพเฟิร์มแวร์ได้ตามปกตินะครับ อ่า ดูเหมือนมีเฟิร์มแวร์ใหม่มา เดี๋ยวคงต้องอัพเฟิร์มแวร์อีกสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ reboot ได้ตรงนี้ รุ่นนี้ใช้ดีครับ ซี ยี่สิบสี่ เอส นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นที่ผมชอบรุ่นหนึ่งผมรีวิวไปในส่วนของคลิปล่าสุดที่ผมซื้อมาก่อนหน้านี้เมื่อ สอง สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ซื้อมาอีกเพื่อที่จะติดในตำแหน่งที่กล้องมันเสียนะครับ เป็นกล้องกันน้ำนี่แหละ แต่ว่ามันพานเสียเพราะอะแดปเตอร์ร้อนเกินไปนะครับ ก็เอามาให้ชมประมาณนี้ ท่านใดที่มีคำถาม หรือสงสัยในโมเดลใหม่ของ Vstarcam ซี ยี่สิบสี่ เอส ก็คลิปนี้เอามาเล่าให้ฟังนะครับ มาเหมือนเดิมเป๊ะเลย ต่างกันที่ลักษณะของฟอนต์ลักษณะการแสดงภาพเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ยอดนิยมแล้วก็ใช้งานได้ดี การ refresh เขาทำงานได้เร็วนะครับ เอามาฝากประมาณนี้ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้นะครับ คลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ